พิธีเปิดการแข่งขันทางวิชาการ งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ เจ็ดสิบ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จังหวัดเพชรบุรี ภายในงานเปิดตัวด้วยการแสดงชุดรำกองยาว จากนักเรียนโรงเรียนคงคาราม เดินนำขบวนท่านประธาน คณะผู้บริหาร และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านเข้าสู่พิธีเปิด พร้อมร่วมรับชมการแสดงชุดไทยดำรำมงคล จากนักเรียนโรงเรียนเขาย้อยวิทยา และร่วมรับชมการแสดงชุดระบำตะเกียง จากนักเรียนโรงเรียนหนองหญ้าปล้องวิทยา พิธีเปิดในครั้งนี้ กล่าวรายงานโดย นายอุทัยคำศรีหา ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเพชรบุรี และได้รับเกียรติจาก ดอกเตอร์ที ภวังคนันท์ รองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นประธานในพิธีเปิดครั้งนี้
สาม สอง หนึ่งค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆค่ะ ต้องขอขอบพระคุณนะคะท่านดรทีพวังคนันเป็นอย่างสูงค่ะที่ท่านได้ให้เกียรติมาเป็นประธานใน
การแข่งขันในครั้งนี้ มีโรงเรียนมัธยมศึกษาในสังกัดจำนวน ยี่สิบสอง โรงเรียน และโรงเรียนเอกชนจำนวน แปด โรงเรียน โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี และโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สี่สิบเจ็ด จังหวัดเพชรบุรี รวมทั้งสิ้น สามสิบสอง โรงเรียน ทั้งนี้หลังจากเสร็จสิ้นพิธีเปิดงาน ได้เดินตรวจเยี่ยมศูนย์การแข่งขันวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โดยได้เดินเยี่ยมชมการแข่งขันต่างๆ ได้แก่ นวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์ ไซโชว์ ของนักเรียนที่เข้าแข่งขัน โดยท่านประธานได้กล่าวว่า กิจกรรมในวันนี้นับว่าเป็นสิ่งที่ดี ที่ทางกลุ่มเครือข่ายได้เล็งเห็นความสำคัญของการจัดการศึกษา อีกทั้งยังเป็นการสร้างความสัมพันธภาพและเวทีแห่งการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ของนักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเพชรบุรี ซึ่งก่อให้เกิดประโยชน์ต่อผู้เรียนในทุกๆด้าน พร้อมทั้งตรวจเยี่ยมศูนย์การแข่งขันภาษาต่างประเทศ ณ โรงเรียนพรหมานุสรณ์จังหวัดเพชรบุรี ภายหลังจากเยี่ยมชมศูนย์การแข่งขันโรงเรียนพรหมานุสรณ์จังหวัดเพชรบุรีแล้วนั้น ได้เดินทางไปกราบไหว้หลวงปู่ฉุย ณ วัดคงคารามวรวิหาร พร้อมทั้งเดินเยี่ยมชมศูนย์การแข่งขันศิลปะและดนตรี ณ โรงเรียนคงคาราม โดยมีการแข่งขันดนตรีและการแข่งขันนาฏศิลป์ ภายหลังจากเยี่ยมชมศูนย์การแข่งขันณ โรงเรียนคงคาราม ได้เดินทางลงพื้นที่เพื่อตรวจเยี่ยมศูนย์การแข่งขันการงานอาชีพ ณ โรงเรียนบ้านลาดวิทยา และได้เยี่ยมชมการแข่งขันทำอาหารประเภทต่างๆ พร้อมทั้งเยี่ยมชมและให้กำลังใจคณะกรรมการ คณะครู และนักเรียนในสนามการแข่งขัน ตามที่ท่านประธานในพิธี ดอกเตอร์ที ภวังคนันท์ได้กล่าวว่า ศิลปหัตถกรรมนักเรียน เป็นกิจกรรมที่กระทรวงศึกษาธิการรับเป็นเจ้าภาพในการจัดงาน เพื่อสนองพระราชปณิธานของล้นเกล้ารัชกาลที่ หก ที่เป็นผู้ริเริ่มจัดการแข่งขันครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อแนะนำชักจูงให้เด็กชายหญิงในสมัยนั้น ได้เอาใจฝึกหัดศิลปหัตถกรรม ซึ่งเป็นทางเลี้ยงอาชีพต่างๆ ต่อมาสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้เริ่มจัดงานในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ และได้จัดการแข่งขันทางวิชาการ งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนมาจนถึงปัจจุบัน